สวัสดีครับผมเบลิเฟอร์แล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีซูอินเดอร์บอสในเซกิโล่แชโดว์ดายเทวายเฮลเยอร์ก่อนจะเข้าคลิปครับผมก็อยากขอบคุณอย่างหนึ่งครับช่องผมก็แต่100ซับได้แล้วครับซึ่งขอบคุณมากๆเลยครับแล้วผมก็จะฉลองด้วยการเล่นเซกิโล่ไม่อัพดาเมจแล้วก็ไม่อัพเลือดครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปที่แล้วด้วยนะครับที่มียอดวิวที่เยอะมากๆสำหรับผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การกดซับเนี่ย เอเชินครับช่วยกดซับด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อแล้วก็ขอโทษที่หายกันไปนานด้วยนะครับพอดีผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แล้วก็คลิปนี้มีบอสแค่3ตัวนะครับคลิปมันอาจจะสั้นหน่อยโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเริ่มคลิปได้เลย อินเนอร์บอสตัวแรกจะเป็นเกนิจิโร่นะครับและนี่ก็จะเป็นแขนกอ็ได้ผมแนะนำให้เอาไปครับแล้วผมก็จะบอกด้วยครับว่าทำไมถึงแนะนำเอาของพวกนี้ไปที่ผมแนะนำให้เอาล่มไปครับเพราะสามารถเอาล่มไปปัดทาาคอมบงเกนิจิโร่ได้ส่วนขนนกที่ผมแนะนำให้เอามาเพราะว่าเกนิจิโร่ร่างนี้เนี่ยมันสามารถปัดสายฟ้ากลับได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ขนนกเนี่ยมันจะไม่ปัดกลับครับเพราะฉะนั้นครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับทุกครั้งที่เริ่มครับเกนิจิโร่จะใช้ท่าสกุลาร์ล่องลอนครับมันจะตีเป็นสามจังหวะทีี่่่3เนนนนนยมัจะงง้าาๆหคร มันก็จะมีบางท่าครับที่มันใช้ท่านั้นเสร็จมันก็จะใช้ท่าส a กุระต่อครับแต่บางครั้งเราก็รู้ด้วยครับว่ามันจะใช้ตอนไหนเหมือนกันครับเช่นจังหวะตามในคลิปนี้เลยครับในคลิปจะเห็นว่ามันจะฟันก่อนแล้วค่อยถีบครับแลวหลังจากนั้นมันจะใช้ท่าซากุระต่อครับผมแนะนำให้เราค่อยๆดูก่อนครับพะถ้าจังหวะนั้นเราฟันไปครับเราจะโดนท่ามันเต็มๆไปเลยครับแล้็ถ้าคอมของกินจิโร่สามารถยังรับได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อใครไม่รู้ทำไงว่าดูตามนี้ได้เลยครับ ในคลิปจะเห็นผมแพรี่สจังหวะแรกครับพอหลังจากนั้ให้เราหมุนล่ม1ทีหรือ2ทีก็ได้ครับถ้าหมุน1ทีให้เราแพรี่จังหวะสุดท้ายเอาเองครับแต่ถ้าหมุน2ทีมันจะกัดแพรี่ทั้งคอมโบเลยครับแต่ถ้าใครแพรี่ยังไม่แม่นก็แนะนำให้หมุน2ทีก็ได้ครับเหมือนคลิปที่แล้วเลยแล้วก็ถ้ายิงธนูสามารถใช้เทคนิคเดิมได้เลยครับคใครไม่รู้ทำไงดูตามนี้ได้เลยครับ มันจะยิงธนู4ี่นะครับผมจะแพดดี้แค่3นัดพอพอมันยิงนัดที่4ครับถ้าเราพุ่งไปด้านหน้าเลยนะครับเพราะในจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างแพดดี้ยากแล้วมันก็จะมีท่าหนึ่งครับที่มีทุกเฟสเลยมันจะเป็นท่าที่เกนิจิโร่ยิงธนูมา2รอบครับแล้วมันจะพุ่งมาฟันแล้วมันก็จะใช้ท่าซากุระต่อครับซึ่งท่านี้มันมีทุกเฟสเพราะฉะนั้นผมแนะนาให้ระวังด้วยครับแต่มันจะมีบางครั้งครับที่มันยิงธนูมารอบเดียวแล้วมันจะฟันแต่มันจะไม่ใช้ท่าซากุระครับ ถ้เห็นว่าตอนที่บอสมันใช้ท่าเสร็จผมจะกินยาตอนนั้นเลยครับเพื่อเป็นเทคนิคสำหรับคนที่ไม่มีจังหวะในการกินยาครับเป็นนเฟสสองเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งก็จำท่ากันได้แหละครับเพราะเราเคยผ่านมาแล้วพอเข้าเฟสสามครับให้เรารอมีิริดีคาลเตอร์เหมือนเดิมเลยครับในเฟสนี้ถ้าเรารับสายฟ้าไปปกติเกนิจิโร่จะปัดสายฟ้ากลับด้วยครับถ้ารับไปปกติมันก็ไม่ได้ปัดยากมากนะครับแต่ผมมีเทคนิคอยู่ถ้าเราใช้ขนนกรับสายฟ้าครับเกนิจิโร่จะไม่ปัดสายฟ้ากลับครับอย่างที่ผมบอกเลยครับทุกเฟสท่าจะเหมือนกันหมดเเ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 ลลยยยยยยแแแตตตตต่่่่่่่่่่่่่่ววววววาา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 าฟสสนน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 ีีีีีีีีมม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 ัััััััััจจจจะะงงงงงคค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 ไไไกกกกกกรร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 บบบบบบผใททดดดดิิิถึ้้็็โธธพหหหืออ์ อินเนอร์บอสต่อแตะมาจะเป็นอิชินนะครับแล้นี่ก็จะเป็นแขนกลที่ผมแนะนำให้ออกไปครับแขนกลก็จะเป็นแบบเดิมของเกนิจิโร่เลยครับที่ผมแนะนำให้เอาขนอมาครับเพราะเฟสแรกจะมีท่าที่เราไม่สามารถปัดได้ครับซึ่งเราสามารถใช้ล่มสีม่วงแทนก็ได้ครับส่วนล่มครับผมแนะนำให้เอามาเพราะว่าเราสามารถปัดกระสุนได้ครับแล้วเราก็สามารถเอาล่มมาทำดาเมจแล้วก็แพรี่กับอิชินได้เลยครับเพราะฉะนั้นครับถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ เริ่มมาครับอิชินจะใช้ท่าชาร์จครับให้เรากดใช้ขนนกตอนมันฟันครับหรือใครจะใช้เป็นประทัดไม่ก็ล่มสีมงแทนก็ได้ครับเป็นหนึ่งมันจะมีท่าที่อิชินผักหลอกไปครับซึ่งมันไวมาก repeat, ๆจนผมเรียกไม่ทันเลยถ้าใคร,ด Anyone, Room, รโดนผักแล้วผมแนะนําให้รีบกดกระโด Driver, ะเะโด,ดเลยครับเพราะในจังหวะนั้นเราสามารถเหยียบหัวมันได้อยู่มันจะมีท่าที่อชินเก็บดาบแล้วฟันครับซึ่งผมเคยพูดในคลิปที่แล้วแล้วครับตอนที่มันเก็บดาบครับให้เราเดินเข้าไปด้านหน้าครับแล้วจากนั้นอิชินจะฟันเราครับให้เรารีบแพรลี่ครับ เป็นหนึ่งของยิชินล่างนี้ท่าใหม่ไม่ค่อยมีเยอะครับใครที่จำท่าจากรอบที่แล้วได้ก็น่าจะเล่นได้ครับตอนเข้าเฟสสองก็ต้องออกมาเตรียมตัวเติมเลือดหรือใช้ของแบบอะไรก็ได้เลยครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับเวลามันยิงปืนครับให้เราใช้ลมแล้วก็หมุนทีหนึ่งครับพอหลังจากนั้นมาอาจะใช้ท่าแทงมันก็ท่ากวาดครับเหมือนเดิมกับอิชินล่างธรรมดาเลครับเฟสสกับเฟสสของยิชินจะมีท่าใหม่ครับมันจะเป็นท่าที่มันจะพุ่งข้ามาครับซึ่งมันจะมีอยู่สองแบบครับคือแบบมีครับีรีคอรบ์เตอร์กับแบบแพรลี่บ้แห ครับรับมือเหมือนเดิมเลยแต่ว่าสอดแดงจะไม่ขึ้นครับตอนจังหวะสุดท้ายครับเราต้องกดแบบเป๊ะๆครับแต่ถ้าใครกดไม่เป๊ะเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ล่มก็ได้ครับ ส่วนท่าชาร์จของยีชินยังเป็นท่าเดิมนะครับซึ่งเราสามารถใช้ล้มแพรี่ได้เหมือนแต่ก่อนเลยครับส่วนการรับสายฟ้าครับเราสามารถใช้ท่าซากุระรับสายฟ้าได้ครับซึ่งตอนรับจะไม่โดนดามจเลยแถมใช้ยังแค่อันเดียวครับแล้วมันก็จะมีท่าชาร์ด่านในเฟสสามครับที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วมันจะฟันเป็นสองจังหวะครับจังหวะแรกเนี่ยให้เราพุ่งไปด้านหน้าครับส่วนจังหวะที่สองเนี่ยให้เรารีบแพรลี่เลยครับอันนี้ผมขอเสริมเน่อยครับสำหรับคนที่ใช้ขนนกในการรับสายฟ้าครับผมแนะนำว่าตอนรับสายฟ้า ตอนรับให้เรายืนอ,อยู่นิ่งๆครับมันจะดิงขึ้นไปเองครับหลังจกให้กดฟันเลยครับท่าที่เพิ่มเขม้ามาในเฟส3ก็ยังเป็นท่าเดิมจากล่างที่แล้วเลยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใครที่ซูอิชินล่างธรรมดาได้อาจจะมีเปันหากับตัวนี้มากครับ เพาตัวเดี๋ยวมาจะเป็นพ่อ tomar, 就就บุญธรรมนะครับแล้นี่ก็จะเป็นแขนกลที่ผมแนะนําให้เอาไปครับมึงมมีต่อมมีต่อมมึงมีต่อมที่ผมแนะนําให้เอาล่มไหมครับเพราะมันจะมีบางท่าที่บอสตีเรากะเด็นครับแต่ถ้าเราใช้ร่มครับบางท่าเราจะไม่กระเด็นครับและสามารถทาดามจดกับมันได้ด้วยยิงบอสตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าแขนกลมันจะแพ้อะไรบ้างครับส่วนมากจุดอ่อนมันจอยู่ในท่ามันครับเพราะฉะนั้นครับถ้าพร้อมแล้ว ริ่มมาผมแนะนำให้ระวังอย่างหนึ่งครับบางทีมบอสมันจะชอบวาร์ปลงมาฟันครับซึ่งท่านี้ใช้ล่มได้นะครับเผื่อใครที่โกว่าจะแพรี่ไม่ทันเวลาซื้อบอสตัวนี้ผมแนะนำว่าอย่าสเปมครับเพราะมันจะมีบางทีที่บอสมันจะหายตัวแล้วจะฟันเรา2ทีครับซึ่งถ้าเราพลาดแม้แต่ครั้งเดียวครับมีโอกาสตายได้เลยผมแนะนำครับถ้ามันฟันแล้วมันหายตัวเนี่ยให้เราแพรี่ก่อนครับหลังจากนั้นให้เราตีมันทีเดียวพอครับเผื่อมันวาร์ปอีกรอบถ้ามันไม่หยุดทำครับให้เราทำงั้นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหยุดเลยครับเพราะบางทีถ้้้าาาเเเเรรรไไปฟััััันนนนทีีีี่ยยมมจจจะะะสงหววคบแลตด ส่วนวิธีกระโดดเหยียบผมก็ยังเหมือนเดิมเลยครับสำหรับคนที่กระโดดแล้วมันยังไม่เป็นหรือว่ากระโดดแล้วมันยากครับให้ดูตามนี้เลยครับตอนกระโดดครับให้เรากระโดดกรารถอยหลังไปด้านซ้ายนะครับถ้าทำถูกมันจะเป็นแบบนี้ครับท่านี้ผมเคยพูดถึงในคลิปนี้แล้วครับอันนี้เผื่อสำหรับคนที่อาจจะกดไม่ติดส่วนท่าประทัดก็ยังรับแบบเดิมเลยครับเผื่อใครไม่รู้รับยังไงให้ดูตามนี้เลยครับ มันจะมี3จังหวะครับจังหวะแรกมันจะใช้ศอกชนก่อนแล้วหลังจากนั้นมันจะใช้ดาบครับพอจังหวะที่3ครับมันจะปาประทัดครับให้เราใช้ท่าแทงครับเพราะถ้าเราใช้ท่าแทงตอนนั้นครับบอสจะไม่เหยียบดาบนะครับแล้วมันจะมีท่าตากระใจแล้วพุ่งเข้ามาฟันครับคนนี้ทำให้กดใช้ล้มตอนที่มันฟันครับเพราะตอนนั้นตัวเราจะไม่กระเด็นครับในจังหวะนั้นเราก็สามารถทำดาเมจได้ด้วยครับพอข้อเฟสสองครับบอสมันจะวาร์ปด้วยนกพูกเหมือนล่างที่แล้วเลยวิธีรับมือก็เหมือนเดิมเลยครับให้เราดูที่นกพูกครับแล้วก็รรออให้บบสโผล่มาคั แล้วก็ลางนี้จะมีท่าปานนกฮูกพสองแบบนะครับจะมีแบบเดิมที่เหมือนล่ากปกตินะครับถ้าแบบปกติถ้าเห็นอักษรแดงขึ้นให้เรากดกระโดดเลยครับหลังจากนั้นให้เราลอมมีคีรีเคาน์เตอร์ครับส่วนอีกแบบจะไม่มีอักษรแดงครับให้เราพุ่งไปด้านหน้าตอนนี้นกมันจะเข้ามาครับหลังจากนั้นก็รอเหยียบดับเหมือนเดิมเลยครับ จริงท่านี้เราสามารถแพร่ดได้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากลองไปทําดูครับบอสมันจะมีท่าคัมโบตีห้าจังหวะอยู่ครับให้เราแพร่จังหวะที่หนึ่งถึงสี่ครับพอจังหวะที่ห้าครับให้เรากดใช้ล่มแล้วรีบตีเลยครับแล้วมันก็จะมีอีกแบบที่ตีสามจังหวะครับจังหวะที่หนึ่งถึงสามมันจะฟันดาบครับส่วนจังหวะที่สองมันจะปลาลกระใจจริงจริงตอนจังหวะสุดท้ายเราสามารถใช้ล่มได้นะครับ เป็น1นึ่งเฟสสท่าตีธรรมดาก็ยังเหมือนกันอยู่ครับส่วนตัวผมให้อินดิบอสตัวนี้เป็นตัวที่ยากสุดเลยครับ